เครียดมากเลยปวดหัวมาก
โอ้
มึงไม่ได้อยู่บ้านกูไม่ได้เป็นคนบ้านหลังนี้เลยนะ
ปลากระป๋องด็อกเตอร์พีนะฮะป้ารัตนากินแล้วนะครับกินทุกวันใช่ไหม
กูไม่เคยแดกเลยไอ้หน้าหมา
ไม่เคยกินครับแต่รู้ว่าอร่อยใช่ไหมครับ
กูไม่รู้หรอกไอ้ปากทะลกไอ้หน้าหี
หน้าหมีไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่หน้าหมีครับ
เออ
ป้ารัตนาบอกว่าวันนี้กินไปสามมื้อก็กินแค่ด็อกเตอร์พี ป้าวันนี้ป้ารัตนากินไปไปห้าห่อป้ากำลังดีอยู่นะกำลังดีอยู่ใช่ไหมกำลังดีใช่ไหม
ไอ้สัตว์ห้าห่อของมึงเลยไอ้ควาย
ป้ากำลังดีใช่ป้าป้านั่งลงป้านั่งลงป้า ป้า
ไอ้หน้าหมา
นั่งลงป้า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 จะไปลงป้ากำลังกินของกินทิ้งไม่ได้
ไอ้หน้าเหี้ย ชีวิตจริงจะบอกพี่น้อง
นั่งลงป้านั่งลงเลยป้าก็แท้ป้าก็แท้
ไอ้แม่เย็ดไอ้นาหี
ไปทางนู้นไปทางนู้น
จะบอกให้พี่โนดเอาเพื่อนมาเยอะๆ
ป้าผมจ้างป้ามานะป้า
แอบไม่นี่